จุดดูอะไร
กินช่อน
อันนี้ร้อนอะ
เป็นก้างเยอะนะ ก้างเขาตรงช่อนหัวมันจะมีก้าง
นี่เดี๋ยวดีมจิ้มอยู่
เอาไอเหม็นเดินจิ้มเลย
บอกเต้
เจ๊ ให้น้ำจิ้มเลย ให้ดู ให้ดูนี่
เออ ระวังติดคอนะ
บอกเต้ดีขอน้ำจิ้มหน่อย ฮ่า
ฮะ
อืม
เอ็มต้องเอาเอาอันนี้ให้ฉันก่อน ยิ้มหาก่อนนะเดี๋ยวมันมีก้าง
นี่ถ้าเป็นร้านเนี่ย ไม่รวมร้อยสองร้อยแล้วเนี่ยเนาะ ตัวใหญ่ ได้ไม่กินอ่ะ
จิ้มอะไร
อ่า
ได้